น้ำตาซึม เฌอปรางใจหาย เตรียมขึ้นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายในฐานะสมาชิก BNK โฟร์ตี้เอท ค่ะ จบการศึกษาอย่างสง่างาม นักร้องไอดอลสาวเฌอปราง อารีกุล หรือเฌอปราง BNK โฟร์ตี้เอท โดยเจ้าตัวนั้นจะสิ้นสุดการทำกิจกรรมในฐานะสมาชิก และกัปตันวง BNK โฟร์ตี้เอท ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะทำหน้าที่ต่อไปในฐานะผู้จัดการวงทางต้นสังกัด BNK โฟร์ตี้เอท ซึ่งได้จัดคอนเสิร์ตจบการศึกษาขึ้นในวันนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ณ ธันเดอร์โดม เมืองทองธานี ล่าสุดสาวเฌอปรางได้เปิดใจว่าดีใจที่วันนี้ทุกคนมากันเยอะตลอดระยะ หก ปี สิบ เดือน ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มากมาย และได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่ในการทำงานต่างๆ รู้สึกใจหายเหมือนกันกับการจบการศึกษาเพราะคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายในฐานะสมาชิก ซึ่งในอนาคตอาจจะมีคอนเสิร์ตอยู่บ้าง แม้จะจบการศึกษาไปแต่ความเป็น บี เอ็น เค ก็ยังอยู่ เพราะจะเปลี่ยนบทบาทจากสมาชิกเป็นผู้จัดการวง โดยไม่ได้อยู่เคียงข้างน้องๆ สมาชิก บี เอ็น เค เช่นเดิมที่ผ่านมานั้น น้องๆอุ่นใจเมื่อมีเราอยู่บนเวที แต่ต่อไปน้องๆต้องอุ่นใจด้วยตัวของตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเองที่ผ่านมานั้นขอบคุณแฟนๆ เหล่าโอตะทุกคนที่ให้การสนับสนุนตลอด คอนเสิร์ตครั้งนี้เฌอปรางไม่สัญญาว่าจะเสียน้ำตา เพราะก่อนหน้านี้ได้ซ้อมก็ได้เสียน้ำตาไปแล้วหลายครั้ง ก่อนจะเผยว่าน้ำตาปริ่มๆต่อสมาชิกวงน้องๆ สมาชิก บี เอ็น เค ว่าขอบคุณที่มาเข้าร่วมวงนี้ด้วยกันค่ะ